เห็นแล้วหัวจะปวดส่อง 5 ซุปตาร์สายติสท์เป็นตัวเองจนได้ใจแฟนคลับทั่วหน้า บอกเลยว่าให้โชว์ความสามารถอย่างเดียวก็กินขาดกันแล้ว แต่เหล่าคนดังกลับพกพาความติสท์มาด้วย จนเหล่าแฟนๆรับมือกันแทบไม่ทัน แต่งานนี้จะมีใครกันบ้าง มารับชมกันเลยค่ะ อันดับ 5 แน็กชาลี พระเอกหนุ่มจากภาพยนตร์ในดวงใจในวัยเด็กของใครหลายๆคน อย่างเรื่องแฟนฉัน ที่ตอนนี้เขาได้กลับมา top form อีกครั้ง ไม่มีใครไม่พูดถึง character ใหม่ของหนุ่มแน็กที่มาพร้อมกับเพื่อนสัตว์ทั้งหลาย ที่วันๆก็มักจะปล่อยคลิปคุยกับน้องหมาน้องแมว หรือสัตว์บางตัวที่หลายคนนั้นแทบจะไม่กล้าเข้าใกล้ รวมไปถึงหลานน้อยสุดหล่ออย่างน้องอาเธอร์ที่ถอดแบบมาแบบเป๊ะๆแต่ความน่ารักนั้นธรรมชาติสุดๆซึ่งการกลับมาในครั้งนี้ของหนุ่มแน็กก็ได้รับความรักอย่างล้นหลามแถมยังสร้างเสียงฮาให้เห็นอยู่บ่อยๆ อย่างครั้งหนึ่งเจ้าตัวนั้นได้ไปนั่งดูมวยในรายการ Ten Fight Ten สีหน้าของหนุ่มแน็กนั้นซีเรียสมากๆ แต่เจ้าตัวก็บอกว่านั่นคือหน้าที่ตื่นเต้นและมีความสุขแบบสุดๆแล้ว ซึ่งนั่นก็กลายเป็นกระแสที่ทำให้หลายคนพูดถึงหนุ่มแน็กอยู่ช่วงหนึ่งเลยทีเดียว อันดับ 4 เป๊กผลิตโชค นักร้องหนุ่มขวัญใจนุชทั้งหลายที่ขึ้นชื่อเรื่องความน่ารักขยันอ้อน ขยันเอาใจแฟนคลับ จนแฟนๆนั้นต่างเทใจให้กันทั่วบ้านทั่วเมือง และที่สำคัญก็ยังมักจะพิมพ์ผิดพิมพ์ถูกให้แฟนๆตามแก้ และเอาไปแซวจนติดเทรนด์ในทวิตเตอร์แทบทุกครั้ง ในขณะที่ช่วงหนึ่งเจ้าตัวได้ทำรายการลวนโลกเลิกกับผลิต ที่เจ้าตัวนั้นบอกว่าง่วงนอน แล้วดันแก้ง่วงด้วยการเอาหัวไปจุ่มน้ำซะอย่างนั้น จนแฟนๆนั้นยังตกใจและคาดไม่ถึงกับการกระทำของหนุ่มเป๊กเลยล่ะค่ะ เรียกได้ว่าถ้าติดไปกว่านี้แฟนๆก็คงจะหนักใจไม่น้อยเลยทีเดียว อันดับ 3 ซันนี่สุวรรณเมธานนท์พูดถึงดาราตัวพ่อด้านการไม่สนโลกสนกระแส อยากทำอะไรอยากพูดอะไรก็ทำตามใจตนเอง แต่ไม่เคยโดนดราม่าเลยสักครั้ง ก็ต้องยกให้กับหนุ่มซันนี่สุวรรณเมธานนท์คนนี้ ที่ทุกคนต้องได้สัมผัสถึงความฮามากกวนๆที่ไม่เหมือนใครของเขาคนนี้อย่างแน่นอน ซึ่งซันนี่ได้สร้างความจดจำให้แก่แฟนคลับ นอกจากเรื่องฝีมือการแสดง เรื่องชอบตั้งแคปชั่นกวนๆแล้ว ก็ยังมีเรื่องการให้สัมภาษณ์ในแต่ละครั้ง ที่ตอบคำถามแต่ละทีก็สร้างเสียงฮือฮาได้ตลอด แถมยังเอาตัวรอดจากคำถามยากๆของนักข่าวได้อย่างง่ายดายบอกเลยว่าในวงการนี้ไม่มีใครเกรียนเท่าหนุ่มซันนี่แล้วจริงๆ อันดับ 2 The Toy ติดไกลถึงต่างแดนสำหรับนักร้องเจ้าของบทเพลงวัยรุ่นสุดฮิตอย่างหนุ่ม The Toy ที่ต่างเป็นไอดอลของใครหลายๆคน เพราะหนุ่มทอยนั้นมีแฟนคลับทั้งชายและหญิง ที่ชื่นชอบผลงาน ความสามารถ และความน่ารักในฉบับหนุ่มพูดน้อย และยังขึ้นชื่อเรื่องความติสท์ขี้อายพอพูดแต่ละทีก็เรียบเรียงคำพูดไม่ค่อยถูก เล่นมุกฝืดไปบ้าง แต่ก็กลับขโมยหัวใจแฟนๆได้อย่างมากมาย บอกเลยว่าหนุ่มคนนี้สร้างตำนานไว้หลายครั้งเหลือเกิน อย่างตำนาน mini heart สุดแปลกของเขาในงานประกาศรางวัล MAMA Premium in Korea เมื่อปี 2018 ที่ผ่านมา จนกลายเป็นกระแสไวรัลที่ถูกพูดถึงไปทั่ววงการบันเทิงเลยล่ะค่ะ อันดับ 1 ปามี่อีฟ ศิลปินชื่อดังอีกหนึ่งคนที่ไม่เหมือนใครเลยจริงๆ สำหรับนักร้องสาวปามี่ที่เห็นสวยๆแบบนี้ แต่ตัวจริงนั้นกลับตลกสุดๆ แถมยังเป็นสาวตลกหน้านิ่ง ไปรายการไหนก็เรียกเสียงฮาได้ทุกรายการ แถมพอไปขึ้นคอนเสิร์ตที่ไหนก็เป็นต้องสร้างตำนานไว้ทุกครั้ง และสไตล์ที่เราได้เห็นกันบ่อยๆของเธอ ก็คือเธอนั้นมักจะถอดรองเท้าร้องเพลงนั่นเอง บอกเลยว่าเธอคนนี้เก่งอย่างเดียวไม่พอ ต้องมีอารมณ์ขันด้วย ที่เป็นสาเหตุที่ทำให้ตกแฟนคลับได้เป็นจำนวนมากนั่นเอง บอกเลยว่าความติสท์ของสาวปรามี่นั้นชนะเลิศจริงๆค่ะ